สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีธนู ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีธนู การงานของท่านอยู่ในระดับปานกลาง ไม่มีปัญหา แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นมาก ทำได้เรื่อยๆ ถ้าจะร้อนใจอยู่บ้าง ก็เป็นเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน บริวาร ลูกน้อง การเงิน ชาวลัคนาราศีธนู การเงินดีมากๆ ท่านมีโอกาสได้โชคใหญ่หมดหนี้หมดสิน ได้เงินจากการทำงาน ได้เงินจากตำแหน่งหน้าที่การงาน และได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ หมออ้อยขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะ จะรวยแล้วอย่าลืมหมออ้อยนะคะ ความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีธนู มีโอกาสพบเจอคนถูกใจแบบไม่คาดฝัน เป็นคนมีฐานะ ขยัน หน้าที่การงาน ดี มีหน้าที่การงานที่มั่นคง สังคมให้การยอมรับ ท่านจะคบหากันแบบลับๆ ไม่เปิดเผย คนที่มีคู่แล้ว มีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกันกับคู่ครอง หรือคู่ครองของท่านเข้ามาช่วยเหลืองานบางอย่าง ก่อให้เกิดรายได้กับท่าน โชคลาภ ชาวลัคนาชาวลัคนาราศีธนู ท่านมีโอกาสได้โชคใหญ่จากอสังหาริมทรัพย์ หน้าที่การงานของท่าน ถ้าท่านจะเสี่ยงโชค ก็ให้เสี่ยงบ้านเลขที่ที่อยู่นะคะ ข้อควรระวัง ท่านจะร้อนใจจากบุตรหลานบริวารของท่านหรือลูกน้อง ร้อนใจจากเพื่อนร่วมงาน การเดินทางของท่านอาจมีอุปสรรคในช่วงนี้ ท่านอาจเสียชื่อเสียเสียงเพราะโดนสังคมรอบข้างนินทา โดยเฉพาะในโลกโซเชียล ท่านมีโอกาสมีลูกโดยไม่ได้ตั้งใจต้องระวังด้วยนะคะ ขอย้ำนะคะ ระวังของมีค่าของท่านจะตกหล่นสูญหาย สำหรับวันนี้หมออ้อยขอฝากคลิป สิบสอง ราศีใน YouTube ช่องหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาให้ฟรี หนึ่งคำถาม หนึ่งแชร์ ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้หมออ้อยต้องขออวยพรอำนวยอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน พบกับความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน รวยแล้วรวยอีกรวยเสียให้เข็ดผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งปวง มีความสุขตลอดปีตลอดไปสวัสดีค่ะ